SI-UK
SIUK Challenge
Challenge
จะให้พี่ตั้งกับพี่ฟ้ามาอ่านชื่อมหาลัยใน UK กัน
ชิว
ได้
แต่ใครแพ้ต้องกินอันนี้นะ
เออ
เออ
โหยาว
มีโอ้ยยาวจริง อ่ะ
อ่าได้
พร้อม โอเค
มหาลัยแรกนะคะ
reading
Reading
Reading ถูกต้องค่ะ Reading น้องฟ้าถูกหนึ่งคะแนน
reading เหรอโอ้ my
อันที่สองนะคะ
ตายหา
ตั้งอีกแล้ว
Greenwich
Greenwich
Greenwich ถูกต้อง
หมดความมั่นหมดความมั่นใจแล้ว
ฟ้า
ไม่ยก
Surrey
Yes Surrey
ผิดค่ะ อ่านว่า Surrey ค่ะ
อ้าว Surrey เหรอ
ต่อมานะคะ
โอเค
ตั้ง
Wolverhampton
Wolverhampton
Wolverhampton ถูกต้อง น้องตั้งได้ไปหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
อันนี้ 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 เป็นมหาลัยดัง top เลยใน UK ฟ้า
Warwick
ตั้ง
Warwick
Warwick นะคะ
อ่า
ตัว R ค่ะ Warwick ค่ะ อันนี้นะ อันนี้นะ
เฮ้ย
อะไรวะกล้าอ่านนะ
ไม่กล้าอ่านเวอร์
ไม่กล้าอ่าน
บางกอก
Banger
แบงเกอร์ถูกต้อง
Oh my god อุ้ยอุ้ย
ลาออก
ไม่อยากเพิ่ง
เย
เอ้งั้น
้
พี่ฟ้านะคะ
อุ้ยอุ้ย
ต้องได้กินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะยกขึ้นมาเลยค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนมันมีบอกรสไหม
ไม่มี
มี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 บอกเลย
อ๋อนี่ขี้มูกปะเนี่ยสีเขียวอ่ะ
ไม่รู้ สีเขียวแล้วมันเป็น grass ก็มี อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เออคืออะไรอ่ะ
ไหนลอง
หวานเค็มเปรี้ยวยังไง
หวานอ่ะ
แล้วนะ
อ๋อ น่าจะ grass ป่ะถ้างั้นอ่ะ
เอ้ย สบู่วะ
ฮะสำหรับน้องคนไหนนะครับ ที่อยากรู้ว่ามหาลัยอื่นๆที่ UK เนี่ยออกเสียงยังไงกันบ้าง ก็ไปเจอกันได้ที่ไหนครับพี่ฟ้า
งาน SIUK University Fair 2023 ค่ะ
เย้ เจอกันได้นะครับในวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมนี้ที่โรงแรม Grand Center Point Terminal 21 นะครับ แล้วเจอกัน